สวัสดีค่ะพี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสุขุสุคนค่ะสวัสดีค่ะลุงแสงคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องคะตอนนี้สาวน้ำยืนอยู่ที่บ้านสวนลุงหนวดปะอาวนะคะเป็นปราชญ์ด้านเห็ดปลวกค่ะพี่น้องแล้วก็อีกหลายอย่างเลยอีกหลายชนิดเห็ด
แม่นครับ
บ้านปะอาวตำบล
ปะอาว
อำเภอ
เมือง
จังหวัดอุบลราชธานีค่ะพี่น้องค่ะจริงๆลุงหนวดกับป้าจุก็อยู่แถวนี้นะคะเดี๋ยวจะเชิญเขามา
จังหวัดอุบลครับ
<laughs> แต่ตอนนี้ขอคุยกับลุงแสงก่อน ส่วนลุงแสงคือ ลุงแสงบ้านสวนติดดาว
ครับผม
จ้า ตอนนี้เฮ็ดกิจกรรมอย่างแน่นะคะลุง
ก็เฮ็ดกิจกรรมตอนนี้ก็คือกิจกรรมเอามารวมกันเพราะว่าเนื่องจากว่า
ค่ะ
ลุงหนวดก็อายุหลายขึ้นนำแล้วก็
ค่ะ
องค์ความรู้มีหลายครับแต่ว่ากำลัง น้อยลงนะครับก็เลยมาเข้ามาซอยกัน
ค่ะ
เฮ็ดในส่วนของงานขยายเชื้อการเฮ็ดเชื้อเห็ดต่างๆการแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางอาหารแบบนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ตัวที่หนักอีหลีนี่คือตัวเห็ดเชื้อนะครับเพราะว่าคนสนใจค่อนข้างจะหลาย
แม่นค่ะ มีแต่คนถาม
แล้ว
อันมีเชื้อเห็ดปวกขายบ่ ขายอยู่ไสขายจังใดเดี๋ยวมื้อนี้มีคำตอบ
ครับ มีคำตอบเราเป็นอย่างคำตอบอีกหลากหลายนะครับจากครูผู้หูนะครับครูผู้ไห่นะครับลุงหนวดเห็ดปวกเนี่ย
ค่ะ
ที่หลายๆคนบางคนอาจจะยังบ่รู้จักเลยว่าลุงหนวดคือไผนะครับแต่ว่าเห็นใน
ค่ะ
YouTube เชื้อเห็ดสูตรลุงหนวด
ค่ะ
นะ และเป็นอย่าง ที่บ้านสวนหนวดปะอาวบ่ได้จำหน่ายเชื้อน้ำเชื้อน้ำจะมีเฉพาะเห็ดปวกเท่านั้นนอกนั้นจะเป็นเชื้อเห็ดไมคอไรซาเนี่ยจะเป็นเชื้อแห้ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะมาให้รับฟังกับลุงหนวดว่าเป็นอย่างจังเป็นจังจี้นะครับจังเป็นลุงหนวดจังปรับวิธีการปรับกระบวนการนะครับผม
อืม ค่ะ สวัสดีค่ะลุงหนวดค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับลุงแสง
สวัสดีป้าจูด้วยนะคะอยู่ด้านหลังเป็นตากล้องอยู่ค่ะก็จะเอาไปลงช่อง
สวัสดีครับ
YouTube บ้านสวนลุงหนวด
ลุงหนวดปะอาว
ปะอาวนำนะคะ ค่ะนี่คือลุงหนวดปะอาวนะคะเจ้าของ สูตร เห็ดปวก
ครับ
สุดยอด คือทางนี้มากินแล้วนะพี่น้อง <laughs> คือจังเห็ดธรรมชาติอีหลีนั่นล่ะนะจ้ะ จังใดนะคะลุงแสงจังใดนะคะลุงหนวด เป็นไปเป็นมา
เชื้อเราว่าเปลี่ยนจากเชื้อน้ำเนี่ยมาเป็นเชื้อแห้ง
ค่ะ
คือเอานี้เดี๋ยวผมจะ
ค่ะ
เกริ่นเริ่มต้นให้นิดนึง
ครับ
ค่ะ
คือทุกวันเนี้ย เห็ดเนี่ยที่เราเคยกินมา ตั้งแต่เกิดพูดง่ายๆตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่
ค่ะ
วันนี้ยังมีอยู่ยังโชคดีเพราะว่าไอการทำลายป่าทำลายแหล่งเกิดแหล่งที่จะเกิดเห็ดปวกเห็ดป่าเห็ดยอดนิยมทั้งหลายเนี่ยที่เป็นอาหาร มันมีความสำคัญอยู่อย่างนอกจากเป็นอาหารและเป็นยานะฮะมีคุณสมบัติเป็นยาเห็ดทุกชนิดมีคุณสมบัติเป็นยาหมด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอการกินเห็ดของไทยบ้านเราเนี่ยมันเป็นอะไรภูมิปัญญาเป็นวัฒนธรรม
ค่ะ
เป็นประเพณีสืบต่อกันมาเนี่ย แต่ถึงณวันนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเราขับรถไปตรงไหนไอ้ที่เมื่อกี้นี่เป็นป่าเมื่อเดือนที่แล้วมาเที่ยวนี้เอ้าแปลนแล้ว เพราะฉะนั้นแหล่งกำเนิดอาหารแหล่งกำเนิดอาหารของเราจะหายไปเรื่อยๆหายไปเรื่อยๆ
แปลนแล้วว่าซั่น ค่ะ
แต่ก่อนนี้จะกินเห็ดเนี่ยก็เข้าดงหาเห็ดเนาะ
ค่ะค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้เข้าไปดงเนี่ยเราก็จะไม่ได้เห็ดเพราะว่าเขาไปไต่เอาตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองแล้ว คือ
ลุงฮู้จริง
เมื่อมันหายาก
จ้ะ
มันก็เป็นราคากลายเป็นว่าหาขายไม่ได้หากินแล้วแต่ก่อนเราบอกว่าทำมาหากินเนาะ
ใช่ๆค่ะ
เดี๋ยวนี้ทำมาหาขาย นี่การเก็บขายเนี่ยมันก็ต้องการปริมาณมากๆจะได้เงินเยอะๆเพราะฉะนั้นการเก็บก็แบบทำลายล้างสร้างความเสียหาย
จ้ะ ค่ะ
นอกจากป่าต้นไม้น้อยลง ก็ยังมีการเก็บแบบทำลายล้างเพราะฉะนั้นการที่จะ ทดแทนกลับมาเนี่ย
ค่ะ
มันก็โอกาสมันก็น้อยลง
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเราคิดแต่ว่าไอ้เนี่ยมันของดี
ค่ะ
ของกินที่มีประโยชน์แน่นอนกินแซ่บกินนัว
ค่ะ ค่ะ
ปีหนึ่งมีกินอยู่สัก5 เดือนเนาะ
ค่ะ
ในฤดูฝนเท่านั้น
ค่ะ
คือเราเก็บเกี่ยวจากธรรมชาติ ถ้าหากว่าเราอนุรักษ์เก็บเชิงอนุรักษ์แล้วก็สร้างสรรค์
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยณวันนี้เอาถ้าเป็นป่าสาธารณะเป็นป่าเป็นดงเนี่ย ก็ยังอยู่ยังคงอยู่ได้ แต่ก็มีการลุกลานไปบ้างบางส่วนถ้าแต่เป็นป่าเอกชนเนี่ยเราก็มีการบุกเบิก ไถไปหมดจนคำว่าป่าน้อยลงเพราะฉะนั้น เราจะ นำเสนอถ้าพี่น้องเรามีป่าส่วนตัวป่าเอกชนคือที่นาเรามีที่ดอนที่โคกอยู่เนี่ย ส่งไว้คนละไร่สองไร่เนี่ย สามารถจะ เอาเห็ดเนี่ยมาไว้ที่หัวนาตัวเอง นะฮะเพราะว่า ไอ้ตัวเนี้ยลุงหนวดศึกษาองค์ความรู้มาหมดแล้วว่าไอ้เห็ด ละโงกอย่างเงี้ยมันเกิดยังไงวิถีชีวิตเกิดยังไงนะฮะเห็ดทุกอย่างเห็ดที่กินเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือมันเป็นธรรมชาติอยู่อย่างหนึ่งว่า สิ่งมีชีวิตทุกอย่างต้องสืบพันธุ์ต้องขยายพันธุ์ ต้องสร้างลูกสร้างหลานต่อเนื่องไปไม่มี การจบสิ้น แต่จะจบสิ้นด้วย ไม่มีบ้านอยู่อาศัยไม่มีน้ำปลาก็อยู่ไม่ได้นะไม่มีป่าเห็ดก็อยู่ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เราก็จะเห็นอยู่แล้วว่าสัตว์ป่ามันหายไปแล้ว ทำยังไงเราจะไม่ให้เห็ดหายไปอีกเพราะมันเป็นอาหารที่กินง่ายหาง่ายอยู่ง่าย
ค่ะ
ก็แนะนำว่า เรามีที่ดินอยู่ คนมีที่ดินยังเยอะนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คนจนเราเนี่ยไม่มีสมบัติอะไร ก็มีอย่างเดียวคือมีที่ดินของพ่อของแม่ตัวนี้เราสามารถจะมาพัฒนาให้เป็นประโยชน์ วิธีพัฒนาที่ดีที่สุดไม่ต้องไปเอาเทคโนโลยีอะไรมาใส่เราย้อนกลับไปหาปู่ย่าตายายเราทำมาหากินยังไงอยู่ยังไง
ค่ะ
แบบว่า ไม่ต้องปลูกแบบไม่ต้องปลูกเลี้ยงแบบไม่ต้องเลี้ยง
ค่ะ
นะฮะคือขอให้เราสามารถจะ เก็บเกี่ยวองค์ความรู้จาก คนโบราณเนี่ย
ค่ะ
มาดำเนินชีวิต คำว่าพอเพียงก็อย่างนี้แหละ นะ แต่ผมมาใช้คำลุงแสงคุยกันเนี่ยว่าเราจะใช้คำว่าพึ่งพาตนเอง นะฮะชีวิตเราถ้าเราพึ่งพาตนเองได้ ถ้าหากว่าเราลดการซื้อ เราก็ไม่ต้องหาเงินเยอะเพราะเราไม่ต้องซื้อเนี่ยไม่ต้องหาเงินมาซื้อเพราะว่าเราก็ไม่ต้องไปลำบากอะไรมากมาย
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
แม้ตอนนี้เรื่องของการผลิตอาหารสำคัญที่สุด
ค่ะ
เริ่มต้นที่ลุงหนวดเรียนรู้มาตัวแรกเลยก็คือเห็ดปวก เห็ดปวกเนี่ย สำคัญที่สุดก็คือต้องมีปวกเท่านั้น
ค่ะ
เห็ดโคนปวกเนี่ยจะเกิดกับปวกเท่านั้น เพราะว่า บางคนเห็นว่ามันเกิดกับดินเนี่ย มันบ่แม่นดอกแม่นคุณลองขุดลงไปเห็ดโคนดอกเดียวเนี่ยถ้าคุณขุดลงไปเนี่ยจะเห็นนะฮะรากเขาลึกรากเขายาว
ค่ะ ค่ะ
ถึงเป็นที่มาของชื่อคำว่าเห็ดโคนเพราะมันมีโคน
ค่ะ
โคนตัวนี้ปลายเนี่ยจะไปเกาะอยู่กับจาวปลวกคือเห็ดเนี่ยงอกออกมาจากจาวปลวกในรังปลวกเท่านั้นที่อื่นไม่มีทางงอกขึ้นมาได้เลย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ เพราะเมื่อเราเรียนรู้ว่าเห็ดโคนปลวกเกิดกับปลวก แล้วทำไม รังปลวกทั่วที่ทั่วแดนไปหมดทำไมไม่มีเห็ดทุกรัง
อืม
อันนี้คือสาระสำคัญ
ค่ะ
ถ้าเห็ดมันเกิดแล้วเนี่ย เชื้อมันไปอยู่กับเจ้าปลวกของรังปลวกนั้นๆมันจะเกิดทุกปี
ค่ะ
ครบรอบปีมาเขาก็จะ ไทยบ้านที่เขารู้ดีเนี่ย
หม้องนี้เคยเกิดอา <chuckles>
เขาจะมุ่งไปเลยเขาไม่ได้ไปเดินหาทั่วที่ทั่วแดนเขาไม่ได้ไปวนรอบป่า
เออก็จะไปหม้องนี้อาจ้ะ
เขาจะมุ่งไปเลย แล่นไปหาเพราะฉะนั้นเราเข้าใจแล้วว่า
จ้ะ
เห็ดโคนปลวกเกิดกับรังปลวก ที่พูดเมื่อกี้ก็คือถ้ารังปลวกไม่เกิดเนี่ยทำให้เกิดได้ไหมได้
ค่ะ
ไม่ยากเลย ก็คือ ให้มันมีเชื้อไอ้รังที่ไม่มีเชื้อให้มันมีเชื้อ
อืมค่ะ
นำพาเชื้อตัวนี้ไป ใส่ที่รังที่ไม่มีเชื้อ
เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงจุดนี้รบกวนลุงหนวดช่วยเน้นๆให้องค์ความรู้นิดนึงว่า ไอ้เขาบอกว่า จะเพาะเห็ดปลวกเนี่ยต้องมีต้นไม้ต้นไม้นั้นต้นไม้นี้จริงๆในความเป็นจริงแล้ว
อืมๆจริงไหม
เห็ดปลวกไม่ได้เกิดกับต้นไม้
ใช่ใช่ครับ
เนี่ย
อ๋อ
อันนี้ที่ลุงแสงพูดเนี่ยเป็นความจริงก็คือเขาอาศัยความอยากได้อยากมีอยากดีอยากได้ของเราเนี่ยมาหลอกขายของเรา เพราะว่าหลักการจริงๆเนี่ยอย่าให้
ค่ะ
คนออกลูกเป็นลิงเป็นไปไม่ได้
ใช่
ใช่ไหมฮะมันเป็นฐานชีวิตของธรรมชาติที่จริงเนี่ยคือ
ค่ะ
ก็ความเป็นจริงมีอยู่ กับไอ้ความลวงเนี่ยมันเยอะกว่าความจริงเพราะฉะนั้น
อืม
คืนความคิดกลับไปว่า เห็ดโคนปลวกจะออกจากรังปลวกเท่านั้นเพราะว่าระบบการพึ่งพา พึ่งพาระหว่างเห็ดกับ จาวปลวกกับรังปลวกปลวกกับเห็ด เขาจะอยู่ร่วมกันได้ ถ้าเห็ดไม่มีปลวกเขาอยู่ไม่ได้แต่ปลวกเขาอยู่คนเดียวได้ นะฮะเพราะว่าเชื้อเห็ดเนี่ยไปพึ่งพาอาศัยเดินเส้นใย ฝังตัวอยู่กับจาวปลวกจะอยู่ปีนี้พอแล้งเขาก็จะมีความชื้นจากจาวปลวกให้เขาดำรงชีวิตอยู่ต่อไปพอฝนตกมามีความชื้น มีอากาศเหมาะสมเขาก็ เดินเส้นใยเกิดดอกขึ้นมาอาจจะเป็นวัฏจักรปีต่อปีแบบนี้ตลอดไป
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นรังปลวกที่ยังไม่เคยมีเชื้อเห็ด เราก็นำเชื้อเห็ดเชื้อเห็ดก็ได้จากดอกเห็ด
ค่ะ
ดอกเห็ดก็คือถ้าเราเทียบกับต้นไม้ต้นไม้ก็จะออกดอกออกผลมีเมล็ด
ค่ะ
ใช่ไหม เห็ดเนี่ยเป็นเชื้อราชั้นสูง ยังไม่มีคลอโรฟิลที่จะไปสร้างอาหารเองได้เขาก็อาศัยอาหารจากรังปลวกจากจาวปลวกนะฮะแล้วเขาอาศัยอยู่ร่วมกัน
ค่ะ
ทีนี้พอ วง circle ชีวิตของเห็ดเขาเนี่ยครบสมบูรณ์มาถึงขนาดนี้แล้วก็คือเดี๋ยวก็แก่เฒ่าตาย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก่อนเขาจะตาย สิ่งมีชีวิตทุกอย่างก็ต้องสืบพันธุ์เนาะสร้างสายเชื้อสายพันธุ์ไปต่อไป ใต้ครีบดอกนี่คือสปอร์ ในดอกนึงเนี่ยมีสปอร์เป็นแสน เหมือนกับมีเม็ดมีในเป็นแสนใน
ค่ะ
ถ้าเราเทียบกับต้นไม้
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็นำ เมื่อเราไปปลูกพืชเนี่ยแล้วก็เอาในไปฝังเดี๋ยวพอได้ความชื้นนี่เขาก็งอกกระโตทำนองเดียวกันไม่ต่างกันถ้าเราเปรียบเทียบวิธีก็คือสปอร์ก็คือเมล็ดไปต
ค่ะ ค่ะ
กในรัง ถ้าบินเข้าไปได้นะไปเจอรังปลวกที่ไม่เคยเกิดแต่มีความเหมาะสมมีความชื้นมีอากาศมีอุณหภูมิเหมาะสมเขาก็จะเดินเส้นใยลงไปหา จาวปลวก
ค่ะ
ที่ถ้าเรารู้วิธีดำรงชีวิตของเขา ในวงจรชีวิตของเขาแล้วเราก็เลียนแบบ จริงไอเราก็เป็นพาหะอยู่แล้วเป็นพาหะไวรัสโควิด -19 พาไปให้คนอื่นทีนี้เราจะพาเชื้อเห็ดปลวกไปใส่รังปลวก
อืมค่ะ
ก็คือ นำเอาสปอร์ และเส้นไอเยื่อใยของเขาเนี่ย เอาไปใส่รังปลวกที่ยังไม่เคยมีเชื้อทำให้เกิดกระบวนการ
ค่ะ
พึ่งพากันอยู่ร่วมกันในนั้นปีหน้าคุณได้กินเห็ด
ค่ะ
เพราะว่า ปลวกสมบูรณ์แล้วมีรังสมบูรณ์แล้วเพียงแต่เอาเชื้อนำไปส่งเขา
ค่ะ
นี่คือกระบวนการ ไอ้ตัวเนี้ย ก็เราก็จะเห็นที่เขาทำขายกันอยู่ทุกวันนี้มันก็หลักการเดียวกันแต่ความเข้าใจไม่เหมือนกัน
ค่ะ
หลักการเดียวกันแต่ความรู้ของคนที่มาทำขายเนี่ย
ไม่เหมือนกัน
เขา คือเห็นว่ามันขายได้ทำแบบนี้แต่องค์ความรู้ความเข้าใจที่จะไปเจาะลึกถ่องแท้ว่ากระบวนการชีวิตอะไรเป็นยังไงจนไปโฆษณาขายกันว่า ไปราดต้นลำไยก็ได้ไปราดมันไม่ใช่เชื้อราเห็ดสำหรับพึ่งพากับต้นไม้มันพึ่งพากับปลวกเท่านั้น
ถ้าเป็นเห็ดปลวกใช่ไหม
ถ้าบอกว่าไปราดกอไผ่ก็ได้ใช่เนี่ยกอไผ่มันมีรังปลวกอยู่
อืมค่ะค่ะ
ถ้ามีความสัมพันธ์กันเนี่ยไปใส่ต้นลำไยก็ได้แต่ว่าใต้ต้นลำไยมีรังปลวกอยู่
ถ้า โอเค จะ
มันไม่ใช่เกิดกับต้นลำไย
ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน
ใช่ฮะใครจะมาบอกว่าเฮ้ยไม่จริงหรอกก็มันนั่นน่ะเอาไปใส่ตรงต้นลำไยมันก็เกิด คุณดูให้ดีเวลาคุณต้องการพิสูจน์ให้พิสูจน์ง่ายๆเลยเห็ดโคนปลวกขึ้นมาเจาะลงไปขุดลงไปดูว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
มันมาจากรากลำไยหรือมาจากกาวปลวก อันนี้จะชัดเจนนะฮะ
ชัดเจน
เพราะเราจะรู้เลยเราจะเห็นชัดเจนเลยว่ามันเกิดจากกาวปลวกเพราะฉะนั้นเราก็
จ้ะ ค่ะ
เอาเชื้อไปใส่รังปลวก
ค่ะ
ตามวิธีก็ เอาเชื้อนี่แหละคุณจะทำยังไงคุณต้องเรียนรู้ให้มากหน่อยถ้าหากว่าหมายถึงคนจะทำขายนะ
ค่ะ ค่ะค่ะพี่น้องคะฝนไล่ค่ะ ฝนพายุเข้าเนาะลุงแสงเนาะ
แม่นครับ
ช่วงนี้พายุเข้าพี่น้องกะดูแลเบิ่งแยงสุขภาพนำนะคะจะเอาเคล็ดลับดีๆมาฝากมาตอนเพิ่นกับมาไล่เฮาก็เลยยับหม่องใหม่ค่ะตอนนี้ยับมาในครัวบรรยากาศดีดีพี่น้องพุ่นโล่งออกไปพุ่นเลยนะคะอ่ะ ต่อเนาะค่ะเนาะเบิ่งหานี่ลุงหนวดเว้าถึงว่าเฮาก็จะต้องเอาจังใดก็ค่ะ
นำเชื้อ
นำเชื้อเฮาต้องเป็นพาหะ
ครับ เขาต้องเป็นตัวนำพาหะ <laughs> เป็นพาหะนำเชื้อ
เฮานี่เก่งอยู่แล้วเรื่องนำพา <laughs> เอาอันนั้นอันนี้ไปสู่ผู้นั้นผู้นี้มาตอนนี้ลองมาเอาเสื้อเห็ด
ครับเอาว่าต่อเลยเนาะเพราะว่า
ค่ะค่ะ ค่ะ
เมื่อกี้เกริ่นไปแล้ว
จ้ะ
อธิบายไปแล้วส่วนหนึ่งทีนี้ก็เข้าสู่ สิ่งที่เราพูดถึงว่าเราจะนำเชื้อเนี่ยเชื้อเห็ดโคนปลวกไปใส่รังปลวกเนี่ย
ค่ะ
ทำอย่างไรถึงจะ มันต้องไปฉีดยาไหมไม่ต้องถึงขนาดนั้นมันเป็นไปไม่ได้เนาะก็คือการวิธีเราใช้ระบบเลียนแบบธรรมชาติ
จ้ะ ค่ะ
ธรรมดาเนี่ยเขาก็ปลิวไปในอากาศเนาะสปอร์เขาจะปลิวไปแล้วก็ไปตกเอาที่รังปลวกรังใหม่
ค่ะ
ก็จะเกิดวัฏจักรเกิดขึ้นใหม่แต่ความเป็นธรรมชาติปล่อยไปเนี่ย โอกาสที่เขาปลิวไปแล้วตกแล้วแต่ว่าความชื้นไม่เหมาะสมคือไม่เหมาะที่เขาจะ ขยายพันธุ์เขาก็ตายไปเพราะฉะนั้นเราก็บริหารจัดการ
ค่ะ
ทำอย่างไรเอาเชื้อเห็ดเนี่ยไปใส่ให้มันมีความเฟรชความสดพร้อมที่เอาไปใส่รังปลวกแล้วเนี่ย จะสามารถจะพัฒนา เส้นใยหรือพัฒนาไปอาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นได้
ค่ะ
นะฮะก็อันนี้ก็อยู่ที่องค์ความรู้ทำความเข้าใจกันไป เรียนตามเรียนวงจรชีวิตของเห็ดพร้อมกับวงจรชีวิตของปลวกเรา เมื่อรู้ว่าเขาพึ่งพากันจะร่วมกันอยู่อาศัยร่วมกันเนี่ยเขาต้องมีปัจจัยอะไรบ้าง1 2 3 4แล้วเราเจาะ จนเข้าใจแล้วเราก็ดำเนินการ
ค่ะ
ลงมือไป ทีนี้ไอ้ที่เขาทำกันอยู่เนี่ยก็คือ เป็นวิธีทำกันครั้งแรกเลยที่เรียนรู้ก็คือ เอาดอกเห็ดเนี่ยไป เขาบอกไปหมัก แล้วเอาไปราด
ค่ะ ค่ะ
จริงๆเนี่ย หมักเพื่ออะไร ราดอย่างไร อันนี้เขาเรียกว่า
อืม
know how คือ มันอย่างไรอ่ะมันถึงเป็นความรู้ยังไงอ่ะมัน
ค่ะ
ไอตัวเนี้ย know how
ค่ะ
เอ๊ะมาถึงได้ know how แล้วเรารู้แล้ว
ค่ะ
มันเป็นยังไงกับกระบวนการวงจรชีวิตเห็ดร่วมกับปวก ก็ถือว่า how to ทำยังไงล่ะทีนี้
ทำยังไง ค่ะ
เราจะทำยังไง อันนี้ลุงหลวงก็ ลุงแสงเนี่ยเราก็ ปรับไปปรับมาปรับกระบวนการมาตลอดจนมาถึงจุดที่ว่า เรามั่นใจแล้ว ทีนี้ก็เลยจะบอกว่าการเอาดอกเห็ดเนี่ย เอาง่ายที่สุดพี่น้องทำเองได้เลยนะ เวลาเราไปหาเก็บเห็ดเจอเห็ดโหยๆเท่าๆนี้บอกเอาบอกเก็บไม่ใช่ เราเก็บแยกถุงไว้ต่างหากเพื่อเอามาทำเชื้อ
อืม ค่ะ
ไอ้ดอกสวยๆเราก็ใส่ไว้กระต้าหนึ่งไว้ทันซะไอ้ที่โหยๆเท่าๆเนี่ยเอาถุงพลาสติกไปใส่แยกต่างหาก
จ้ะ
ตัวนี้เราจะเอามาปลูก
อืม ค่ะ
นะไอ้ที่กินก็เอาไปกิน
ค่ะ
เพราะว่าเราจะการปล่อยทิ้งไว้ก็เกิดประโยชน์กับพื้นที่เขาก็เท่ากับเพิ่มสปอร์อยู่ในรังเขานะแต่จริงๆแล้วมันแบ่งได้แล้วเพราะเชื้อเขาอยู่ในเจ้าปลวกแล้วไม่ใช่มีปัญหา
ค่ะ
กับตัวรังเดิมจากแปลงเดิมเขาก็ยังคงอยู่ของเขา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่เราแบ่งออกมาก็คือเอาดอกเท่าๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
ดอกเท่าๆก็คือตีความหมายได้ว่า ในมันแก่แล้ว
อืมค่ะ
เหมือนหมากไม้อะถ้าในมันยังพอทันแก่เอาไปปลูกมันบอกเกิด
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้นี่เอาดอกเท่าๆในแก่เอามาง่ายๆเลยพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเนาะ
ค่ะ
เก็บเห็ดเท่ามา
เก็บเห็ดเฒ่ามา
ขยำน้ำเลย
ค่ะ อ๋อ
น้ำนี่ให้ใช้น้ำฝนนะ
ค่ะ
น้ำฝนเท่านั้นเพราะว่าน้ำฝนเนี่ยเราจะสังเกตได้เวลาไอ้ฝนตกลงมาเนี่ยลาตามพื้นดินเนี่ยจะเกิด แต่ว่าทั้งปีถ้าเราเอาน้ำบาดาลน้ำ ประปาอะไรไปลดไม่มีทางเห็นฝ้าราเลย
ค่ะ
เพราะว่ามันมีค่า pH ที่เหมาะสมกับเชื้อราเห็ด
ค่ะ
เนาะน้ำฝน
ค่ะ
เอาน้ำฝนมาขยำ แล้วก็ไอ้กระมังที่ล้างตีนขูดตีนขูดขี้ดินออกนั่นน่ะนั่นแหละเอามาผสมกัน
ค่ะ
กับขยำน้ำ
ค่ะ
เห็ดโหยเท่าเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็เอาไปราดที่รังปลวกเลย นะ
อืม
ไอ้นี่อ่ะคือวิธีที่ง่ายที่สุดแต่ที่นี่ปัญหาของมันก็คือว่ามันไม่ได้มีทั้งปี
ค่ะ
นี่แหละฉวยจะเขาว่าฉวยโอกาสการฉวยโอกาสที่ดีคือจังหวะที่มันมีของ
อ๋อ
นะ
คือ
มันก็มีสองแบบไง
ค่ะ
คุณสาวน้ำยืนก็คือเอาง่ายๆ
ค่ะ
คนที่พื้นที่เขาไม่มีเห็ดเขาหาซื้อไม่ได้นี่แหละเขาต้องการแต่เราไปหลอกเขาทำไม
อ๋อ
ใช่ไหม คือคนเราเนี่ยนะถ้าหากว่าเราตั้งใจอย่างดีเลยแล้วก็ตั้งใจจะปลูกแต่แล้วไปปลูกแล้วมันเฟลล้มเหลวมันไม่เกิด
ค่ะ ค่ะ อืม
นี่ทำให้คนที่มีความมุ่งหวังจะช่วยกันดูแลธรรมชาติก็เฟลไปเลยไปโดนหลอกขายใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
นี่แหละคือเอาง่ายๆเลยพี่น้อง
ถ้าทำแบบนั้นก็ได้นี่
ได้เลยแล้วก็ได้ผลดีด้วยเพราะว่าเชื้อมันก็เหมือนกับ ในกำลังสดๆเลย เพราะปกติในหมากไม้เนี่ยมันจะมี ระยะเวลาการพักตัวระยะเวลาการงอกอะไรแต่ละชนิดแต่ละสายพันธุ์มันก็จะมีความแตกต่างในหมากไม้เนี่ยบางอย่างต้องข้ามปีถึงจะเพาะเกิด
ค่ะค่ะ
นะบางอย่างอย่าให้เกิน7 วัน ถ้าเกิน 7 วันไม่เกิดอีก
ตัวเนี้ย ไอเนี่ยยางนาเนี่ยสำคัญเลย
นั่นคือสาระสำคัญที่เราต้องเรียนรู้เจาะลึกแบบที่ผมบอกว่าถ้าคุณรู้แต่ว่าไอ้น้ำหมัก
ค่ะ
เชื้อเห็ดขายได้ขวดละ200
ค่ะ
เสร็จแล้วก็เอา ใส่น้ำ ขยำเข้าไปบางคนเอาข้าวไปคลุก มัน คือจับแพะมาชนแกะ
ค่ะ
โดยที่ไม่เข้าใจ เอางี้ถ้าจะไปถึงการหมักเนี่ย มันต้องลึกซึ้งอีกผมแนะนำชาวบ้านแหละตอนเนี้ย
ค่ะ เอาแบบนี้เลย
ทำแบบนี้ง่ายที่สุด
ค่ะ
นะเพราะเราไอเห็ดเอางี้ไปซื้อกินเนี่ยไอเห็ดบานๆนี่มันจะถูก
อืม ค่ะมันเฒ่าแล้ว
ถ้าหากคนไปเก็บเห็ดเท่าโหยเนี่ย เอาถุงพลาสติกใส่มาเลยนั่นแหละ จะดีที่สุด
ค่ะ
นะของเราลำดับที่สองก็คือไปซื้อไงอย่างที่ว่าเนี่ยไปซื้อกินเนี่ย
ค่ะ
ไอจานบานๆนี่จักบาทถ้าสมมติว่าไอตัวตุมๆนี่200เนาะไอ้นู่นก็จะเหลือ100
ถูก ใช่ค่ะ
นั่นแหละถ้าเราเอามาทำเชื้อซื้อของถูกของดีดีแต่ราคาถูกเพราะว่าเป้าหมายมันคนละอย่างไม่ได้เอามากิน
อืม ค่ะค่ะ จ้ะ
เนาะ
ค่ะ
น้ำล้างเห็ดใช้น้ำฝนล้าง
ค่ะ
แล้วก็ไอ้ดอกโหยๆขยำเข้าไปด้วยกันนะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ไปราดเลย ทีนี้มันข้อจำกัดของเห็ดโคนปวกเนี่ยจะทำแบบแห้งแบบที่เราทำเห็ดไมคอไรซ่า
ค่ะ
มันทำไม่ได้เพราะว่าอะไรระบบชีวิตเขามันคนละแบบ
อืมค่ะ
ระบบการดำรงชีวิตของเขาคนละแบบเห็ดโคนปวกเนี่ย เขาจะไปพึ่งพากับ จาวปวก
ค่ะ
แต่ไอ้พวกนี้เนี่ย วงจรชีวิตเขาพึ่งพากับรากของต้นไม้
อ๋อค่ะค่ะ
นะมันจะเกาะอยู่กับรากเลยโดยดำรงชีวิตอยู่กับรากเดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องนี้ต่อไปเนาะ
เห็ดเห็ดตัวนี้ค่อยว่ากันเอาปวกก่อน <laughs> จ้ะ
ตอนนี้ปวกจะจบแล้วล่ะใกล้จะจบแล้ว
จ้ะ
ทีนี้ก็เลย
ค่ะ
ให้จำหลักเอาไว้
ค่ะ
ถ้าหากว่าจะทำแบบหมักที่เขาหมักขาย การหมักเนี่ย ระยะเวลาของการหมักที่เหมาะสมที่สุดในการนำไปใช้คือแค่15 วัน
เหรอคะ
มันจะทอนลดเปอร์เซ็นต์ลงไปเรื่อยจากวัน10 วันเนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะมีเชื้อที่ ไปใช้เนี่ย คุณสมบัติ 100% พอเป็น15
ค่ะ
วันก็อาจเหลือ 99% คือช่วงจังหวะ10 วัน15 วันแรกหรือ1 เดือนแรกเนี่ย
ค่ะ
ก็คิดเป็นตีเปอร์เซ็นต์ได้ถึง 75% การได้ผลการหวังผล
ครับ
ถ้าเลยจากนั้นไปยิ่งนานยิ่งถอยลงถอยลง
อืม
บอกว่าเป็นปีเนี่ยเหมือนกับเอาน้ำเปล่าไปราด เพราะเชื้อมันตายครับ
โอ้เหรอคะ
ยิ่งนานยิ่งตายมันจะเน่าไปเอง
ค่ะค่ะค่ะ
นะคือกระบวนการคุณเก็บไว้นานแล้วก็มีการกระบวนการหมักดองเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยมันทน แบคทีเรียไม่ได้หรอก
ค่ะ
นะพอถึงระยะเวลาหนึ่งก็จะมีจุลินทรีย์ตัวอื่นตัวไม่ดีอะไรเข้าไปอยู่ร่วมแล้วมันก็จะบูดเน่าไปเสียหายไป เพราะฉะนั้นถ้าจะทำกระบวนการหมักต้องลึกซึ้งต้องเข้าใจ
ค่ะ
นะแล้วก็ใช้ในเวลาที่จำกัด เพราะฉะนั้นตอนนี้ทางนี้ผมพยายามทำแบบแห้งเนี่ยมันจะยากเป็นเรื่องยากมากทำได้แต่ทำไว้ใช้เอง
ค่ะ
มันไม่พอที่จะไปขายเพราะกระบวนการมันยุ่งยากมากเลยนะมันต้องเรียนรู้แบบลึกซึ้ง
ค่ะ ค่ะ
ทางลุงหนวดเนี่ยทำเอาไว้ใช้กันเองก็
ค่ะ
เดี๋ยวลุงแสงเอาไปใส่สวนผมก็เอาใส่สวน มันขายไม่คุ้มเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับตัวนี้ก็เลยเป็นเหตุผลใช่ไหมครับว่าทำไม
ตีความง่าย
เชื้อเห็ดปวกของบ้านสวนปะอาวเนี่ยต้องรอ
ต้องรอ
ครับ
เพราะ
อืม
คือ
ลุงหนวดไม่สต็อกข้ามปีไงฮะ
อืม
มันเป็นความจำเป็นของมันว่า
ค่ะ
มันมีเวลาจำกัด
ครับ
มันถูกข้อจำกัดด้วยระยะเวลาการเก็บ การทำนะฮะอันนี้ผมลุงหนวดเองก็กำลังจะ
ค่ะ ค่ะ
adapt ไปอีกก็คือทำใช้ระบบฟีดอาจจะต้องใช้ฟีดแบบไฮโดรเจนอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นเรื่องใหญ่ที่ยุ่งยากเพราะว่า
อือฮึ ก็
คือตีความง่ายๆหลักวิชาการชั้นสูง
ค่ะค่ะ
มันก็ต้องมีเครื่องมือชั้นสูงบางอย่างถ้าเราไม่ใช้เครื่องมือล่ะ เราใช้ องค์ความรู้อื่นที่มีสารตัวหนึ่งมาใส่เพื่อประคับประคอง ให้ มันเฟสมันสดอยู่เสมออะไรอย่างเงี้ยมันต้องไปเอาความรู้พวกนั้นมาจับ
จ้ะ
แล้วก็สรุปเฉพาะเห็ดโคนปวกเนี่ย
ค่ะ
ทางลุงแสงจะบริหารจัดการ จากดอกเห็ดสดแบบนี้เนี่ย ภายใน1 เดือน พอส่งไปถึงมือแล้วคุณต้องใช้เลยอย่าไปเก็บไว้เป็นเดือนเดือนอีกคุณเสีย
อืมค่ะ อย่าเก็บข้ามปีเด้อ
คุณเท่ากับซื้อของไม่ดีไปอีกไปบอกว่าของเขาไม่ดีก็คุณมันหมดเหมือนหมดอายุ
อ๋อจ้ะๆ
เพราะเราไม่เกิดใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ไหม
พอแล้วไม่เกิดอืม
ยาเขาติดฉลากไว้หมดอายุวันที่เท่าไหร่เนี่ย
ครับ
จ้ะ
เนาะวันหลังเราอาจจะต้องเขียนวันหมดอายุไว้ด้วยเนาะที่ขวด
<chuckles> ต้องเขียนแล้วนี่เนาะนี่โอ้ต้องเป็นแบบนี้เนาะ
ครับ
คือเขามีระยะเวลาของเขาเนาะ
ครับ
จ้ะ
อันนี้ก็ผมคิดว่าพอเข้าใจแล้วแต่ไอ้ตัวนี้ยังเป็นเชื้อน้ำอยู่
ค่ะ
ครับ
แต่กำหนดระยะเวลา
จ้ะ ค่ะ
ที่ยัง มีความสมบูรณ์เหมาะสมกับการไปใช้งานถ้าเลยระยะเวลาไปมาถามลุงหนวดกับลุงแสงบอกไม่มีของหรอก
ค่ะ จ้ะ
เพราะว่าทำไปเหมือนกับคุณเอาไปแล้ว มันเสียความรู้สึก
มันสิใช้บ่ได้เนาะจ้ะเห็ดปวก
ครับ คือง่ายๆสำหรับ
จ้ะ
คนอุบลบ้านเรา แฟนคลับ
แฟนคลับสาวน้ำยืนนี่แหละ
อา
ของสาวน้ำยืนเนี่ยใช้วิธีนี้เลยครับนะ
หาได้อยู่ อา อาๆจ้ะ
แฟนคลับสาวน้ำยืนเนี่ยใช้วิธีนี้เลยนะครับ
จ้ะ ค่ะพี่น้องคะถ้าว่าซั่นในส่วนของน้ำเชื้อเห็ดปวกหรือว่าน้ำหมักเนาะ
ครับ
น้ำหมักเห็ดปวกนี่ก็คือมีข้อจำกัดแล้วก็ถ้าพี่น้องสนใจอยากจะสอบถามอยากจะได้คือรบกวนให้แอดไลน์สอบถามก่อนนะคะว่าช่วงนี้มีบ่ช่วงใดที่จะพร้อมให้ได้ ถ้าพี่น้องอยากได้อีหลีเด้อคือจริงๆแล้วภูมิปัญญาหม่องนี้คือบอกไปเบิดแล้วว่าพี่น้องเฮ็ดเองได้ช่วงนี้หาเห็ดปวกได้พี่น้องใส่วิธีที่ลุงหนวดเว้าสู่ฟังเบิ่งหันได้เลย
ครับผม
แต่ถ้าบ่มั่นใจก็อยากได้นำครูบาอาจารย์นั่นแหละอย่างซี่นะคะให้พี่น้องแอดไลน์สอบถามเป็นการส่วนตัวว่าอาจจะพร้อมมีน้ำหมักตอนใดที่แบ่งปันได้เพราะว่าทุกอย่างต้องใช้เวลาในการหมักต้องมีขั้นตอนเนาะลุงแสงลุงหนวดเนาะจ้ะเอาแบบนั้นเดี๋ยวสาวน้ำยืนขึ้นไลน์ประจุไว้ให้นะคะแล้วก็ในคลิปเกี่ยวกับน้ำเชื้อเห็ดปลวกแล้วก็เว้าเรื่องเห็ดปลวกเนี่ยเฮาจะพักกันไว้หม่องนี้ต่อไปเฮาจะไปต่อกันที่เห็ด
ครับผม ไมคอราซา
ไมคอไรซ่ามันคือเห็ดอีหยังว่าซั่นชื่อคือมาเป็นภาษาอังกฤษพุ่นนะคะ
ครับผม
<laughs> เดี๋ยวเฮาจังไปติดตามกันในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ขอบคุณ
ครับผม
ลุงหนวดขอบคุณลุงแสงขอบคุณประจุนะคะ
ครับผมยินดีครับยินดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณที่แบ่งปันขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะคะองค์ความรู้แบบนี้บ่ได้มีง่ายๆพี่น้องค่ะสาวน้ำยืนเอามาฝากมาตอนแล้วลองไปเฮ็ดเบิงหรือถ้ามีข้อสงสัยจังใดแอดไลน์สอบถามนะคะขอบคุณพี่น้องที่ติดตามอยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ